มดข่าวพาเพลินสวัสดีครับ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะครับทุกคน ส่องไอจีเบลล่าหลังเวียร์โพสต์จดทะเบียนสมรสครับ หลังจากพระเอกหนุ่มเวียร์ศุกลวัฒน์ปล่อยภาพคู่กับวิกกี้ แฟนสาวนอกวงการเป็นครั้งแรกในไอจีส่วนตัว ด้วยการประกาศให้แฟนๆทราบว่า ทั้งคู่ได้จูงมือกันไปจดทะเบียนสมรสเรียบร้อยแล้วครับ ทำเอาแฟนๆและคนในวงการบันเทิง ร่วมแสดงความยินดีกันเป็นจำนวนมากครับ ล่าสุดวิกกี้ก็ได้เปิดไอจีส่วนตัวให้แฟนๆได้ติดตามเช่นเดียวกัน โดยได้ลงภาพที่ไปจดทะเบียนสมรสคู่กับเวียร์ด้วยสีหน้าแห่งความสุขเป็นสามีภรรยาอย่างเป็นทางการครับ ซึ่งถือว่าเป็นภาพคู่ภาพแรกในไอจีของเธอ พร้อมแคปชั่นน่ารักน่ารักว่าฝากครอบครัวคณารถของเราด้วยนะคะ เรียกได้ว่างานนี้ทำเอาเหล่าบรรดาแฟนคลับต่างก็เข้ามาแสดงความยินดีกันอย่างมากมายครับ และสาววิกกี้ก็ได้ตอบกับแฟนคลับที่เข้ามาแสดงความยินดีด้วย ขอขอบคุณทุกคำอวยพรที่มีให้กับครอบครัวของเรานะคะ เรียกได้ว่าทั้งคู่เป็นสามีภรรยากันอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะครับ และเมื่อเข้าไปส่องในไอจีอดีตคนรักของพระเอกหนุ่มเวียร์ อย่างสาวเบลล่า ก็พบว่ารูปคู่ในไอจีหายไปเกลี้ยงแล้ว ไม่รู้ว่าจะซ่อนไว้หรือลบไปแล้ว แต่เชื่อว่าทั้งคู่ยังมีความยินดีให้กันเสมอครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ